เอาอะไรก็
เอาแล้วเอาหมุน
อ้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ชมพูไม่สนใจป๊าป๊าเลย ชมพูมีเพื่อนใหม่แล้ว นี่ไงชมพูไม่สนใจป๊าป๊าเลย วันนี้ชมพูมีเพื่อนมาเล่นด้วยทั้งวัน ชื่อว่าน้องกอบัว ไม่สนใจป๊าป๊าแล้ว
กบัว กบัวผี
นี่คนนี้ครับ ชื่อน้องกอบัว มาเล่นกับชมพู ชมพูไม่สนใจป๊าป๊าเลย
ก็ป้ามาช้าหนูก็เลยเล่นกับกอบัวรออยู่
อ๋อ ไม่เอาเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเบาๆเดี๋ยวตก
กอบัวเล่นอื่นกัน
ไปนั่งอันนู้นดีกว่าเดี๋ยวป๊าหมุนให้ปะ
เอาแบบ
ไปแล้วไปค่ะ
ดีๆ
ต่อไปครับ ชมพู กับกอบัว
กระบุญ
แล้วก็กอบุญนี่ คนนี้ชื่อกอบุญ
ผู้ชาย
เอาละครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะเอาแรงๆเลยนะเอาแรงๆก็นี้อีกเอาแรงๆแบบ5
ใครพร้อม
ล้านล้านพันล้าน
ใครพร้อมยกมือขึ้น
เลยหนู
ไปเลย
เอาแรงเลยนะ
เอาขาดอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาเร็วๆ
ครบเลย
นี่ครบ4คนเลยชายนิดขึ้นเร็ว
เอ้ยกระบัวอยู่ข้างๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นด้วยกันขึ้นเร็ว พร้อมไหม
พร้อมใส่หมวกกันน็อกมาพร้อม
ใครพร้อมยกมือขึ้น
พร้อมทุกคนเลย
ไปแล้วนะ
เริ่ม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไปแล้วนะ
ที่สุดป๊าป๊ามา
เอาไปแล้วนะ
เอาอีก
พอแล้ว เอาอะไรก็
เอาแล้วเอาหมุน
อ้าวเดี๋ยวลงมาปุ๊บเดินไม่ได้นะล้มกิ้งเลยนะ
เดินหนู เดินได้นะ ไม่พอแล้วพอแล้วหนูงงแล้ว
เอาล่ะเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเพื่อนงงกันเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชมพูเว้ยงงชมพูให้ชมพูดูว่าเป็นยังไง ให้เพื่อนลงก่อน
ใครงงลงก่อน
เพื่อนลงแล้วจะเลยแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มันก็ต้องอยู่ตรงนี้เราจะได้อยู่ใกล้กัน
งงไหม
งง
งง <laughs> หมุนแล้วงงเลยชัยนิด พร้อมเปล่า
พร้อม
ไปแล้วนะ
ขอเบาได้ไหม
เอาเบาๆนะ
แล้วก็อยากแรง
เดี๋ยวขอเบาๆก่อนแล้วค่อยแรงๆ
เดินเดี่ยวเมา
เดี๋ยวเมา
เดี๋ยวกระโดดกระโดด
เอาไปแล้ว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  อ้าวเด็กๆทุกคนหยุด เห็นตรงนู้นไหมครับเห็นชิงช้านู้นไหมครับ มีสองฝั่งใครไปถึงก่อนได้นั่งไปเร็ว ไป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  นี่อันนี้เร็วเอามาขึ้นมา
ฉันหาเอาเล็กๆอ่ะ มันเปียก
ไหน ไม่เปียกขึ้นมาเร็วเดี๋ยวป๋าแกว่งให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
มา เร็ว เอานี่คนละฝั่งคนละฝั่ง อ้าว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  อ้าวจับเร็วจับจับ พร้อมไหม
พร้อมเลยอีกคนหนึ่ง
อ้าวจับดีๆจับดีๆจับดีๆ
หนูทำได้ป๊าป๊า
ทำอะไร ทำอะไร
วิ่งแกว่ง
อ๋อแกว่ง อ้าวชมพูจับดีๆเดี๋ยวป๋าจะแกว่งแล้ว มาแล้วนะ อันนี้คือลิงกอบัวนี่นะ
อยากเล่นผีจังเลย
ลิงกอบัวนี่นะ
อยากเล่นผีจังเลยดูดิสิ ป๊าป๊าดูดิ
นี่โอ้ยนี่แกว่งคนเดียวเลย
ห่วงแล้วเนี่ยอยากลง
อ้าวเบรก ลง
เจ็บมือเลยอยากเล่น
เจ็บมือไหมไหนเพื่อนดูสิเจ็บมือเลยนี่เจ็บมือไหม เจ็บมือเลย
เจ็บมือ
นี่ก็เจ็บมือเหมือนกันนี่
เริ่มเปียก เรียกเลยไอ้
ไปครับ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 
ไปกัน
โอ้กลับไปอันเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวพอครบหนึ่งรอบนะต้องนับตามป๊าป๊าด้วยนะเป็นภาษาอังกฤษพอหมุนครบหนึ่งรอบปุ๊บ one
One
two three แล้วโอเคไหม
โอเค
อ่ะหนึ่ง
one
สองสามไป
one two three four five six seven eight nine ten 11 12 13
อ้าวอ้าวอ้าวงึมงำงึมงำอะไร
เรา 15พูดไม่เป็น 17
17อะไรต่อคะ
18 19 20
โอ้
21
เห็นไหม
21 22 23 24 25 26 28 28 29 ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะ
29
ฮะ
29 อะไร
ใครตด
อะไร
ใครตด ยกมือขึ้น
แหวะแหวะไม่ได้ตด เราเรียกว่าตด
โอเค
เร็วเลย 41
อ่ะ หยุดก่อนปุ๊บอ่ะเด็กๆทุกคน
หิวน้ำอ่ะ
อ่ะ bye bye เพื่อนก่อน หนึ่งสองสาม bye bye
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย